สวัสดีครับมื้อนี้เฮากะมีภารกิจนะครับ คือเก่านะฮะ เจาะตู้ฟักไข่นะครับเตรียมที่จะประกอบ นี่นะครับรุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่น หกสิบฟองนะครับเป็นถังขนาด ห้าสิบลิตร ถังขนาดห้าสิบลิตรสีน้ำเงิน นะครับ เจาะนะครับเจาะรูระบายอากาศนะครับ เจาะรูระบายอากาศ เจาะช่องพัดลมนะครับเนี่ย เจาะช่องพัดลม เจาะช่องระบายอากาศนะครับ แล้วก็จะเจาะช่อง เติมน้ำนะครับตรงนี้นะฮะ อันนี้ก็เลยมาถ่ายบรรยากาศให้เห็นก่อนนะครับ มื้อนี้ทั้งเบิดกะประมาณยี่สิบกว่าตู้นะครับเนี่ย ยี่สิบกว่าตู้ที่เฮา เจาะ เตรียมที่จะ ประกอบตู้ฟักไข่ นะครับสีฟ้านะครับสีฟ้าล้วนๆ เพราะว่าก่อนที่จะประกอบตู้ฟักไข่เนี่ยเฮาก็จะต้องเตรียม เจาะนะครับตำแหน่งต่างๆ เพื่อที่จะเตรียมความพร้อมเฮาจึงจะบ่เสียเวลานะครับในการที่จะประกอบ เฮาก็เจาะเตรียมอุปกรณ์ไว้ก่อนนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นฝานะฮะฝาเฮาก็เจาะ นี่ครับเจาะจุด ที่จะเอาสายไฟนะครับ สอดเข้าไป นี่นะครับ เราก็เจาะเตรียมไว้เรียบร้อยนะครับทุกอย่างขบวนการเจาะเราก็ต้องเฮ็ดก่อนที่จะประกอบ เพื่อที่จะ ให้ขั้นตอนการประกอบมันเร็วยิ่งขึ้นนะครับบ่ต้องมาล่อเจาะนะครับ ส่วนนี้จะเป็นอุปกรณ์นะครับเนี่ย อุปกรณ์เครื่องมือนะครับต่างๆหลอดไฟ นะครับหลอดไฟสายไฟ เครื่องมือเจาะนะครับอุปกรณ์เคเบิลไทนะครับล็อก ก็คือจะอยู่ตรงนี้ นี่นะครับ หลักๆก่อนก่อนที่จะประกอบตู้ฟักได้เขาก็ต้องเจาะก่อน นะครับเขาก็จะมีสว่านนะครับ <coughs> เขาก็จะมีสว่านนี่นะครับ สว่านไว้สำหรับเจาะแล้วก็ดอกนะครับ ดอกตัวนี้เขาเรียกว่าดอก ดอกนี่อย่าง นี่ฮะเดี๋ยวจะเป็นดอกเสียจำไม่ได้แล้วว่าดอกอย่าง นะครับดอกพีระมิดเหรอ เนี่ย ผู้ใดหูกะ คอมเมนต์มาบอกเนี่ยนะครับผมผมก็ลืมเนี่ย ตัวนี้ผมก็ลืมนะครับว่ามันเป็นดอกอะไร นี่นะฮะ กระใส่สว่านนะครับ แล้วก็จะมีตัวหนึ่ง ก็คือจะเป็นนี่ฮะ นี่ ดอกเจาะนี่ครับเข้าเข้าเองก็จะเจาะตรงจุดเติมน้ำนะครับ ตรงนี้ นี่ครับเพื่อให้มันใหญ่ เพื่อที่ว่าให้มันใหญ่ขึ้น เนี่ย เอาเจาะตรงนี้โดยใช้ดอกนี่นะฮะ เจาะเพิ่มขยาย ช่องให้มันใหญ่ขึ้น นะฮะ ด้านในก็บ่มีอย่างนี่ครับ มันจะมีรูระบายต่างๆนะครับที่เฮาเป็นสเปคของทางร้านเฮานะครับ นาคาฟาร์มสกลนครที่เฮาเฮ็ด ก็เลยมาถ่ายบรรยากาศให้ ลูกค้านะครับ ให้ได้เห็นนะครับ ว่าเฮาประกอบจริงนะครับบ่ได้จกตานะครับ ประกอบจริงนะครับ ขายจริง ตู้ฟักไข่ทุกตู้ผ่านมือสั่ง นะครับผ่านมือผมเองทุกตู้นะครับ ตรวจสอบทุกตู้นะครับ จะการันตีได้เลย นะฮะ นี่จะเป็น กล่องกระดาษนะครับ ที่เราจะเอาไว้ที่สำหรับแพ็คส่งของนะครับเขาใส่กล่องหนานะครับ หาสั้นนะครับ เนี่ย กล่องย่างหนานะครับ หาสั้น แล้วก็นี่คือกล่องที่เราจะจัดส่งลูกค้ามือนี้นะครับ บางที่ลูกค้า ได้รับของไปแล้วมีชำรุดนะครับชำรุดอหย่าง ก็สามารถที่จะ ทักมาบอกทางร้านได้นะครับสำคัญนะครับถ่ายคลิปวิดีโอนะครับ ตอนเขาเปิดกล่องเพื่อเป็นการยืนยันการเคลมนะครับ แต่ว่าทางร้านก็ใส่กล่องย่างหนานะครับเนี่ยย่างหนาเลยนะครับ หาสั้นนี่นะฮะทุกกล่องนะครับหาสั้น ถ้าคนทรงเพิ่น คนทรงโดยความระมัดระวังมันก็จะบ่มีปัญหานะครับ เรื่องเรื่องความเสียหาย ของตู้ฟักไข่ข้างในนะครับ แต่ถ้าเกิดโยนหรือว่าหล่นหรือว่าตกเสียมันก็ มันก็มีโอกาสที่มันจะเสียหายนะครับข้างในเพราะว่า ถ้ามันหล่นลงสิเนาะเพราะอุปกรณ์ข้างในมันคืออุปกรณ์ตู้ฟักไข่มีการประกอบมีการรัดนะครับ มันก็จะร่วงหล่นนะครับแตกหักได้ นะครับนี่ฮะ นี่ก็เป็นจุดนะครับ จุดที่เฮ้า ที่เฮ้าใส่ประกอบนะครับฟาร์มเฮ้าอีหลีเนี่ยอยู่สกลนครนะครับ อยู่นาคาฟาร์มสกลนครเนี่ยอยู่ บ้านขมิกหน่อยนะครับตำบลบ้านเราอำเภอเจริญศิลป์นะครับ จังหวัดสกลนครฟาร์มอยู่พุ่น นะครับ กับพ่อแม่ผมเป็นคนเบิ้งนะครับ เป็นคน เบิ้งเป็นคนดูแลให้เลี้ยงงัวเลี้ยงควายนะครับเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ครับก็เลี้ยงแต่ว่าผมมาทำงานประจำอยู่สมุทรปราการนะครับ ก็เลยมาประกอบตู้ฟักไข่ยูพีนะครับส่งจากยูพี ให้ลูกค้าทั่วประเทศนะครับ การันตีนะครับพันกว่าตู้นะครับ ที่เราจะจำหน่ายให้ลูกค้าไปแล้วทั่วประเทศแต่ลูกค้าก็ มั่นใจได้นะครับว่าส่งจริงนะบ่มีจกตาผู้ใดเนี่ย ก็สนใจนะครับก็สามารถที่จะ ทักเข้ามาสอบถามได้นะครับเขามีทั้งชุดอุปกรณ์นะครับ ลูกค้าเอาไปประกอบ เองนะครับ มีคลิปแนวทางการประกอบให้ แล้วก็สำหรับผู้ใดบ่มีเวลาก็มีตู้ฟักพร้อมใช้งานนะครับ ขนาดสามสิบฟอง กับหกสิบฟองนะครับ มีสี่รุ่นนะครับหกสิบฟองฝาบนนะครับหกสิบฟองฝาหน้า อ่าสามสิบฟองฝาบนสามสิบฟองฝาหนานะครับเริ่มต้น ถ้าเป็นตู้ฟักไข่พร้อมใช้งานเนี่ยหกร้อยเก้าสิบบาทนะครับส่งฟรีโอนนะครับ ถ้าเป็นชุดอุปกรณ์ก็คือ สี่ร้อยเก้าสิบบาทนะครับส่งฟรีโอนด้วยกันนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับทั่วประเทศ ก็สำหรับคนที่สนใจสามารถที่จะทักเข้ามาได้เลย เรายินดีบริการ สอบถามหรือว่า มีข้อสงสัยตรงไหนก็สามารถที่จะทักหรือว่าโทรเข้ามาได้ นะครับ ก็ อยากได้ก็ เอาไว้เป็นตัวตัวช่วยนะครับในคอกเข้า ก็มีติดคอกไว้นะครับบ่เสียหลายนะครับ ราคาหลักร้อยนะครับเริ่มต้นราคาหลักร้อยนะฮะ ก็บ่ได้แพงอหย่างนะครับเป็นตู้ฟักไข่กลับมือนะครับควบคุมอุณหภูมิอัตโนมัตินะครับ ก็ลูกค้าก็ สนใจก็สามารถที่จะสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ นาคาพันธุ์ใหม่สกลนครหรือโทรเข้ามาก็ได้นะครับหรือว่าทัก inbox เข้ามาก็ได้นะครับในเฟซในเพจเฮานะครับผม สำหรับมื้อนี้ก็แค่นี้ครับ สวัสดีครับ